ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พักครับแม่งใช้เวลาประมาณ43 นาทีกว่าถึงที่พักแต่ว่ามันเช็คอินได้บ่าย 2ก็เลย
เวลาว่าง 2 ชั่วโมง
เดินไปเรื่อยๆ 2 ชั่วโมงเดินไปเรื่อยแล้วก็ไปหาอะไรกินตามทาง
ถึงบ่าย 2 ไป
เอา
ตอนนี้เราเดินไปที่พักกันนะครับ แล้วที่พักมันไม่ได้ไกลมากประมาณ10 กิโลแค่นั้นเองก็เดินรีดเหงื่อนิดนึง นะจ๊ะ
อีก40 นาทีถึง เดินไปเรื่อยๆยาวๆไป เดี๋ยวว่าเราเดินข้าม น้ำเนี้ยไปแล้วอ่ะค่อยไปหาข้าวกิน มันคงเหนื่อยเต็มที่แล้วแหละตอนนี้ยังเหนื่อยไม่มากยังเดินไหวอยู่ไหวปะ
เนาะไหวจ้า
ไม่ไหวนั่งอยู่เงี้ยกูไม่กลับมารับละ
ตากล้องว่าไงอะ
ฮะไหวก็ไหวไหวก็ไหว
ตากล้องว่าไง หิวยัง
หิว
GPS พากูมาฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็เดินมาได้เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ
ยังไม่ถึงครับอย่าใช้คำพูดนั้นเกือบครึ่งทาง ครึ่งทางของกูคือข้ามน้ำไป นั่นคือครึ่งทาง
ทำไมไม่นั่งรถแดง
เปลืองตังค์ครับเรามีตังค์
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
มึงนั่งมารถแดงอ่ะ
มีซอย ไม่นั่งครับ
ถ้ามึงนั่งมึงไม่รู้นะว่าไปตรงไหนอ่ะเพราะคนที่รู้มีกูคนเดียว
ตาม GPS กันมานะครับ ดูตากล้องเรา ว้าว GPS พามาค่ะ
แม่งพาเข้ามาแบบเป่าแบบลึกลับเลยอะ
โอ้ยเจอทางใหญ่แล้วเจอถนนใหญ่แล้ว แล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวข้ามถนนก่อนบ๊ายบายตอนนี้เราก็มากันครึ่งทางแล้วครับตามที่คุยกันนะครับว่าเราจะข้ามสะพานนั่นจะเป็นครึ่งทางเรา
นี่คือสะพานในแมปน้ำใสแจ๋วเลยกูนึกว่าน้ำใสกิ๊กไอ้เหี้ยไม่ใช่เลยครับ
ว้าวเอาได้เลยครับ ตอนนี้เราแวะพักกันอยู่สักครู่นะครับ ร้อนมากโอ้โหเอาละครับมีคนถ่ายรูปอีกแล้วนะครับว่างไม่ได้นะครับว่างเป็นอัปเดตพลังงานชีวิตอัปเดตชีวิตเขานะครับ พ่อหนุ่มสายโซเชียลนะครับ ตากล้องว่าไงตากล้องหิวนะครับ เอาโซเชียลแมนว่าไงโซเชียลแมน
กินข้าวหรือยังล่ะ กินข้าวแล้วก็ได้กินอ่ะ
ถ้าแดดไม่ร้อนก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ขอเสียงหน่อยต้น
ฮะ
ขอเสียงหน่อย โอเคเดี๋ยวไปหาร้านข้าวกินกันก่อน
ใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีก
900 เมตร
900 เมตร
เหนื่อยฮึบ
โคตรร้อนไม่ไหวแล้ว
เรานั่งพักกันอยู่ที่หน้าวัดอะไรสักอย่างหนึ่ง
พักก่อน วัดอะไรไม่รู้ครับเหนื่อยโคตรเหนื่อย
What do you mean
What do you mean?
เมื่อไหร่เราจะแวะกินข้าวกันครับ
กินร้านไหนมึงเลี้ยวเลย
จะเลี้ยวมาหลายครั้งแล้วเบรกกูทุกครั้ง
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วอีก3 นาทีจะถึง
หาที่ถึงที่พักไว้หาอะไรกินก่อนนะจ๊ะ
หิวข้าวแล้วครับไม่ไหวแล้วก็ข้างบนอุ๊บเลยบอกไม่ไหวแล้วพี่ผมหิวข้าว โอเคกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเช็คอินเดี๋ยวเราจะสรุปข้อมูลวันแรกให้ฟังนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันกินข้าวกันครับ
อะไรมันกดกิ่งแล้วอ่ะ
อย่างเงี้ย
ฝาหลุดอีก
ตอนนี้ก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่งค่าที่พักกันไป3คนก็ 1,160 เฉลี่ยแล้วก็คนละ380 กว่าบาทผมจองผ่านแอป
Agoda
Agoda ครับผมไม่ได้สปอนเซอร์ผมหรอกแต่ว่า ผมทำอะไรไม่เป็นอ่ะผมมาแบบงงๆอ่ะผมก็เลย
จองหอแบบนี้มีส่วนลดด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็คือนั่นแหละครับเหนื่อยครับ ว่าจะพักผ่อนสักแป๊บนึงก่อนแล้วก็ตื่นมาค่อยว่ากันเดี๋ยวตอนเย็นจะไปทำอะไรก็อีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้มาถึงเชียงใหม่ละด้วยตังค์ที่แม่งน้อยนิดเหลือเกิน สรุปไอ้ราวเย็นเราไม่ทำอะไรกูเอาไว้ตากไฟตัว
ใช่กูคิดเหมือนกันเลย
เมื่อกี้มึงทำท่าไหน เมื่อกี้มึงทำท่าอะไร
จะขับมอเตอร์ไซค์ไง
ทำท่าไหน คือล่าสุดตอนนี้ไอ้คุ้งไม่เอาเฮียอะไรเลยครับบอกว่าตอนแรกมาถึงว่าจะไปอาบน้ำสุดท้ายไม่อาบครับนอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนปุ้ยๆไม่เอาเฮียอะไรเลยแล้วที่เฮียอะไรคือมันเป็นโรงแรมที่แบบว่ามันเหมือนแบบอะไรเรียกว่าอะไรนะไอ้คุ้ง
อ่ามังกราเทศ
มังกลาเทศเฮียอะไร
มังกะโล
เหมือนแบบบังกะโลที่แบบว่า ตึกหนึ่งมีหลายห้อง
เขาเรียกโฮมสเตย์กูโอ้โหมึงก็เชื่อกูเนาะ
อ๋อไม่รู้กูเชื่อคนง่ายมึงพูดอะไรมากูเชื่อหมดนะ ก็แบบเหมือนโฮมสเตย์ที่แบบตึกหนึ่งมีหลายห้องเงี้ยแล้วก็มีฝรั่งอยู่ห้องข้างนอกซึ่งห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม ผมกำลังคิดกันอยู่ว่าผมจะเดินไปอาบน้ำแล้วที่ผมผ้าขนหนูออกไปเลยแล้วก็ผมผ้าขนหนูกลับเข้ามาในห้องหรือต้องไปทำอันนั้นเลย ซึ่ง มีฝรั่งอะถ้าเกิดว่าผมผ้าไว้อย่างนั้นอะ อย่างมึงอะ มึงพูดภาษาอังกฤษเขารู้เรื่องอะ
Hello what's up yo man
พูดได้ฮะ
เอานิดหน่อย
ภาษาไทยอะ
ไม่ได้ เนี่ย
แล้วมึงก็ไม่อาบน้ำอะ
ยังนอนพักก่อน
ยังนี่แปลว่าอะไรเด็กๆ
พักก่อนใช่ใช่ยังโว้
ตอนนี้เป็นเวลา 6:02 น.ซึ่งผม กะว่าจะกลับมานอนพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปข้างนอกตอนสักประมาณเย็นๆแต่ผมยังไม่ได้นอนเลยครับสาเหตุก็น่าจะได้ยินแล้วก็คือนี่ครับ ไอ้เหี้ยผมนอนไม่หลับ แม่งคนโคตรดังแล้วคิดไอ้เหี้ยต้องอยู่อย่างนี้2 วัน ตายกูตายแน่นอนโคตรเหี้ยเลย เขาบอกว่ามีพี่เจ้าของหอบอกว่าแถวนี้มีตลาด
ตลาดนัดเดี๋ยวเราจะลองไปหาตามล่าหาตลาดนัดดูนะว่าตลาดนัดอยู่ตรงไหนแล้วมีอะไรน่ากินบ้าง
ใช่ ใช่ คือตอนเนี้ยผมอะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับไอ้เหี้ยนี่เอาเสื้อทับในแล้วก็แบบว่าแซงว่าตัวเองเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแต่จริงแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
มองไม่เห็นหรอก ไปเดี๋ยวเราค่อยหาที่สว่างสว่างกันใหม่ไป
จากที่ไปตลาดมานะครับ ได้กินข้าวแล้วก็ได้ เคฟมากิน แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากไปไหนแล้วคืนนี้ กลับ
กลับไปนอน
ไปนอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อดี ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วตอนแรกผมว่าจะไปหาสถานบันเทิงเพื่อนั่งหาอะไรกิน เพราะว่าผมต้องกลับมาสู้รบปรบมือกับไอ้เหี้ยนี่ที่มันกลเสียงดังมากๆ ผมกลัวผมนอนไม่หลับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปสถานบันเทิงอ่ะ ก็คือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ไหว
ค่าใช้จ่ายมันก็จะบานปลายด้วยแต่อาจจะใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีทริปออกไปข้างนอก
ใช่เราอาจจะผมไม่ไหวก็เลยซื้อน้ำเก๊กฮวยแถวๆนี้มานั่งกินที่ที่พักประหยัดงบไปหน่อยแล้วก็ได้อีก
โอเค
feel หนึ่ง
แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายวันนี้นะครับเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับต่อคนวันนี้
ค่ารถไฟอันนี้ผมรวมไปกลับเลยนะ594แล้วก็ค่าที่พักคนละ387 บาท
2 คืนนะ
2 คืนนะแล้วก็ค่าข้าวเฉลี่ยแล้วประมาณตั้งแต่เช้าวันเย็นตั้งแต่อยู่บนรถไฟจนถึงตอนนี้ที่เพิ่งออกไปข้างนอกไปหาอะไรกินมาเนี่ย ค่าข้าวก็ประมาณ410 บาท เฉลี่ยตกแล้วก็คนละวันนี้ทั้งหมดนะคนละ
ประมาณ
1,300 1,400 ประมาณ 1,400 กลมๆ 1,400
ก็จะเหลือค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ600
600 บาท
กับอีก2 วันโดยประมาณ
ใช่แต่คือไม่นับค่ารถไฟกลับแล้วนะ
เพราะว่าค่ารถไฟเรานับรวมไปแล้วในยอดวันนี้
ใช่ครับ
ใช่เพราะเราซื้อตั๋วเป็นขาไปขากลับมา2 รอบแล้วก็ค่าที่พักเราก็เป็น2
ใช่
คืนแล้วแล้วก็ประมาณนี้ครับเราจะเหลือค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ600
แล้ว ใช่คือจริงๆมาแบบนี้มันค่อนข้างลำบากเนาะ แต่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนะคือ
มันได้ feel นะ
ผมไม่ ได้ต้องการที่จะไปแบบหาที่ที่แบบมันตื่นเต้นหรืออะไรแต่แบบผมไม่เคยมาเชียงใหม่เนาะหนึ่งเลยไม่เคยมาเชียงใหม่สองก็คือไม่เคยนั่งรถไฟ มาให้รู้
ใช่
ว่ามันเป็นยังไง
มาแต่ถ้าถามว่า เราจะไปเที่ยวแบบคนอื่นได้ไหมก็ถามก็ไปได้นะ
ไปได้ครับไปได้
แต่ว่าถามว่าจะไปเที่ยวแบบคนอื่นแล้วเราจะเพื่ออะไรเมื่อคุณดูคนอื่นก็ได้
ใช่ครับส่วนสำหรับคืนนี้นะเดี๋ยวพวกผมสองคนจะนั่งกินน้ำเก๊กฮวยแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็จะขึ้นไปนอนเพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาเพื่อไปทำอะไรนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างผมขอไปนั่งกินน้ำเก๊กฮวยสองคนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวครับตอนนี้พวกผมก็เพิ่งตื่นประมาณตอนนี้ 9 โมงกว่าเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเราจะออกไปเช่ารถครับเพื่อที่จะไป
9:40 แม่บอก
แม่ปอง
เจอแม่บอก
ตอนนี้เป็นเวลา 10:30แล้วครับเป็นการมาเที่ยวที่เฮี้ยมากเลยครับควรออกได้ตั้งนานแล้วครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนแต่ว่าก็ออกกันโคตรช้าเลยครับเราก็ยังมีคนแต่งตัวไม่เสร็จและข้าวก็ยังไม่ได้กินเขาเสร็จเมื่อไหร่อะ เสร็จแล้วเหรอ
ยังไงก็รอโค้งขี้อยู่ดี
รอคุ้งขี้อยู่ด้วยเฮียอะไรด้วยโอ้ยวันนี้คงไปถึงแม่อำปองอะเนาะ
ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะ เราทำอะไรครับคุณอยู่
เราไปหารถครับโคตรเฮียเลย ไม่ได้เตรียมพร้อมต้นตีนอะไรเลยสักอย่างเป็นการเที่ยวที่แบบ
มาแบบ ดาดดาดดาด
เฮียมากอะ
เราไปดูกันนะว่าเราจะได้รถกันตอนกี่โมง ไป เป็นไงบ้างครับคุณยู
เขาบอกว่าได้รถแล้วครับต้องรอแป๊บเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเป็นโตโยต้าวีออส
ถ้าสำหรับคนที่จะมาเช่ารถนะครับจะลืมเตรียมค่ามัดจำรถเข้ามาด้วยนะที่จะมีค่ามัดจำ 5,000 เนาะแล้วก็ค่าเช่ารถจะแค่ 1,000 บาท 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงก็คือเช่าวันนี้ตอนเที่ยงแล้วก็คือพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืน
ใช่จ้า
ใช่เฮียอะไรคือเที่ยงพรุ่งนี้สิสัตว์
<laughs> หลังจากไปกินข้าวกลับมานะครับรถไม่อยู่แล้วนะครับ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนที่หารถเหมือนเราอยู่เนาะ แค่กินข้าว15 นาทีเองกลับมาเขาบอกเขาปล่อยรถไปแล้ว แม่งเป็นอะไรที่แบบว่า
ต้องไปหารถกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปหารถได้ที่ไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง ตอนนี้ก็ต้องย่ำต๊อกไปเหมือนเดิมก่อน
โคตรเหี้ยเลยครับ แบบว่าไม่ได้วางแผนก็จะเป็นแบบนี้แหละครับที่แรกก่อนจะมากะแบบว่าไม่วางแผนอะไรสักอย่างเลยนะที่ยังดีนะยังแบบวางแผนมานิด
<laughs> เรา วางแผนมาหน่อยนึง
นิดหน่อยไม่งั้นเหี้ยกว่านี้เยอะเลย ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังเจรจากับเจ้าของร้านรถอยู่
โอเคครับโอเค ใช่ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ
พูดเพราะซะด้วย
โอเคครับเดี๋ยวเขาเอารถมารับนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ
รับเราที่นี่เหรอ
ใช่แล้วเขามารับเราหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง
เขาพูดใจดีเลยครับในความเหี้ยนี้ยังมีความใจดีอยู่บนโลกนะครับผม
<laughs>
แล้วก็คันละ2,000นะครับ
คันละพันถามแล้วราคาพิเศษ
คันละพัน แล้วถ้ากูเกาทีหนึ่งกูจ่าย1,000เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ คนละคันคนละกันคนละคัน
เอาคนละคันก็2,000 เลยดิ
คนละคันคนละเกาฮะไม่ใช่ ได้เป็นวีออสมานะครับจากร้านป๊อปราคา 1,000 บาทนะครับมีค่ามัดจำ 5,000 เนาะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไปไม่ถึงพอดีของรถเช่านะครับก็จะราคาประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าหากว่ามาโซนนี้ก็ แนะนำร้านป๊อปเนาะเพราะว่าเขามีบริการไปรับด้วยนะเพราะเมื่อกี้พวกผมก็หลงทางกันนะครับเขาก็ให้คนมารับพวกผม มารับแล้วก็ไปที่ร้านไปรอรถได้เลย แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวรอ ตามชมนะจ๊ะ เติมน้ำมันก็เรียบร้อยนะครับ600เบ็ดเสร็จแล้วเช่ารถบวกเติมน้ำมัน 1,600 นะครับสำหรับคนที่มากันเป็นคู่หรือมากันไม่เยอะนะครับไม่ มาสัก2คนอะคุณสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์ได้นะครับในราคาแค่200 บาทเท่านั้นและซึ่งน้ำมันมันก็ถูกกว่าแต่ว่าพวกผมเน้นเก็บของเน้นสบายเน้นอะไรด้วยเนาะ
ที่แรกบอกจะมาลำบาก
ผมลำบากมาพอแล้วครับบนรถไฟผมพอแล้วชีวิตนี้
เดี๋ยวก็ต้องไปลำบากแล้วขากลับอีกนะที่บนรถไฟอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกแม่กำปอง
สวัสดีจ้า แม่กำปอง ตอนนี้เวลาบ่าย 2นิด
ขับรถขึ้นมาแบบทางอย่างชันแบบผมว่าถ้าเอาจริงถ้าเป็นแม่กำปองนะมอไซค์มันกว่ามันกว่าเยอะเลย
มอไซค์มันกว่านะ ใช่หาที่จอดรถง่ายกว่าแล้วก็ถ้ารถใหญ่มันก็จะที่จอดรถน้อยหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่ก็โอเค
ใช่ครับ ใช่ ก็ดี
สะดวกดี
ไปดูน้ำตกกัน
เราไปเที่ยวข้างบนดีกว่า ไปกันไปกันเถอะ คือตอนนี้ก็เดินขึ้นมาที่ชั้น2นะครับของน้ำตก ลื่นมาก แต่ดูบรรยากาศที่ได้ คือความใสของน้ำ นะจ๊ะและที่นี่คือน้ำตกแม่กำปองเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปชั้นต่อไปกันดูว่าจะเป็นยังไง Here we go. เราจะพอกันแค่นี้นะครับ ข้างบนเริ่มไม่น่าขึ้นแล้ว
ใช่
เดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศแล้วกันว่า รอบๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอยืนพักให้หายเหนื่อยก่อน
นี่เราอยู่บนความสูง 30,000 ฟิต จากระดับน้ำทะเลนะครับเดี๋ยวเยอะผมพูดไปเรื่อยแหละแล้วมันก็มีทางเดินขึ้นไปอีกซึ่งตอนนี้ขึ้นมาไกลมากแล้วด้วยแม่งขึ้นได้อีกเยอะอะ เนี่ย แต่ว่า
ไม่ไหวแล้ว
เอาไง
อาจารย์มาขึ้นไปดูก่อนเดี๋ยวกูนั่งเล่นแถวเนี้ย
แล้วผมขึ้นไปเก็บผ้าข้างบนเดี๋ยวฝากไอ้อ้วนไว้ตรงนี้ก่อนเอาจริงนะผมว่าแม่งก็ลำบากนะทางเดินแม่งก็ชันมากด้วยโคตรชันด้วย
จัดไป
จริงๆแล้วมันไปได้อีกแต่ว่าต้นไม้ล้มไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวอ้วนรอดตายแค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าต้นไม้มันล้ม นี่เลย งั้นเราสองคน ลง ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ยังไง
โอเคเป็นไงครับข้างบน
มันมีต้นไม้
ได้มาเจอเด็กอ้วนแล้วนะครับ
ไปไม่ได้แล้ว
เด็กอ้วนรอดตายไป
ไปกลับกันดีกว่าข้างล่างปลอดภัยสุดครับ
เด็กอ้วนงอแงแล้ว
ข้างล่างปลอดภัยสุดครับ
ไปครับ เหนื่อยครับ บอกเลยว่าเหนื่อย
ไป
ถึงข้างล่างแล้วเราไป
พอแล้วสำหรับน้ำตก
พอแล้วน้ำตกลงไปแม่กำปองข้างล่างดีกว่าตรงตลาดที่มันมีคนเดินอะไรเงี้ยไปดูว่ามีอะไรซึ่งอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเพราะว่าไม่มีตังค์
วาย ไปดูดีกว่าข้างล่างมีอะไร
ป่ะ ลงไปข้างล่างก่อน
ดูเนี่ยบรรยากาศระหว่างทาง แม่กำปองนะจ๊ะ
มันไม่มีที่จอดรถเลยแบบเลยจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย
มันไม่มีที่จอดรถนะครับที่จอดรถหายากมากเลยแล้วตอนนี้นะครับเราได้ที่จอดรถแล้วนะครับราคา50 บาทสำหรับเราจะขึ้นไป ข้างบน กันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ข้างบน แม่กำปองมีอะไรบ้างไปไปไป พักก่อน เราจะเดินที200 เมตรนะครับท่านผู้ชม
เราจะเดิน100 100 100 100ครับทั้งหมด400
ยังไม่ถึง50 เมตรเลย
ปะ
แป๊บนึงนี่
ไอ้เยี่ยงหมดแป๊บนึงนี่แป๊บแล้วเนี่ยเหนื่อยป่ะโต๊ะเหนื่อยไหม
นิดเดียว
กางเกงจะหลุดกางเกงกูจะหลุดกูไม่ได้เป็นไร
กูก็นิดเดียว
กางเกงจะหลุดเฉย
ดูเขาเดินวันเดียวนะ
ผอม
ผอมลง
ดวงเกงหลวมอักเลย
ต่อไอ้เยี่ยงเกมเอวใหญ่ไปแล้วไอ้เวน
ไปต่อดีกว่า
ถึงหรือยัง
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆจะถึงแล้ว
มีคนใกล้ตายนะ
จะถึงแล้ว
ไขมันหายไปแล้ว1 กิโลกรัม
ช่วงนี้อยู่ในช่วงไดเอทนะครับ cardio อยู่
กางเกงแม่งเพิ่งซื้อมาวันเดียวกางเกงมันใส่ไปได้แล้ว ต้องซื้อใหม่แล้ว ฮะ
หลวมอ่ะ
ไม่ได้หลวมยืด ยางยืด
แล้วตอนนี้นะจ๊ะเราก็กำลังมากินข้าวกันที่ ร้าน แม่กำปองป้ายแดงนะครับเป็นร้านส้มตำนะข้างบนมีคนอยากคุยด้วยอ่ะ
ทำไมพูดถึงตรงหน้าตรงนี้ด้วยวะ
ทำไมครับ
ไม่มีใครนั่งตรงนี้กันเว้ยแล้วดูบรรยากาศ
ห้ามหลังบ้านคนนะครับ <laughs> บรรยากาศดีจัดๆนะครับ แต่ก็โอเคถ้าเรามองตามหน่อยนะก็จะเป็นแม่น้ำ
เป็นไงครับอาหารมาแล้ว
ยังไม่ได้แดกรออย่าง
น่ากินอยู่นะ
อีกอย่าง
แดกหมดปะเนี่ย
หมด
ใครเลี้ยงโต๊ะ โต๊ะเลี้ยง
คงเลี้ยง
ประชาธิปไตยเปล่า
คืออะไร
คุณประชาธิปไตยหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยโดนลุมเนี่ย
คุณประชาธิปไตยหรือเปล่า
ไม่มีครับ
เลิกคุยครับคุยไม่ได้แล้วน่ากลัว
ครับตอนนี้พวกเรากำลังไปภูร้อนสันกำแพงกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเห็นใน Google นะครับเขาบอกว่าปิด6 โมง ตอนนี้ก็ 4:50 แล้วจะ5 โมงก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปเดินเล่นกันแป๊บนึง
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ่อน้ำพุ
บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพง เราไปดูกันดีกว่า
แต่ว่าเวลามันเหลือน้อยแล้วผมก็เลยซื้อบัตรมาแค่40 บาทแบบแค่เดินดูอย่างเดียวอ่ะ
เราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
ชั่วโมงเดียว
เราจะดูว่า1 ชั่วโมงของเราทำอะไรได้บ้างนะครับ
ไป
Through the highways till my shadow turns to